นาจมวยไทย โอ้โหสั่งมาโหดเลยนะครับ ส่วนอีกคนก็โหดไม่แพ้กันนะครับอีกคนนึงนี่เข่าโหดจากฝรั่งเศสไปพบกับอีริกแมกดาลี
ครับยอดมวยสองแบบที่เคยต่อยมวยสากลอาชีพมาแล้ว เฉลิมพล ไม่ใช่มาละคำนะครับอำนาจมวยไทยครับ
ที่ซ้อมอยู่กับทางอำนาจรื่นเริงนะครับอดีตแชมป์โลก ไอ บี เอฟ
เจอกับยักษ์ใหญ่จากฝรั่งเศสด้วยครับ อีริกเดชานีนะครับ
แมชชานี่นี่ ที่ซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสถิตประภายิมนะครับตอนนี้ ได้ใหญ่ครับเอาจากมวยไทยนั้นถือว่าครบเครื่องนะครับ
กรรมการผู้ชี้ขาดอาจารย์นรินทร์ผ่องฮิรันนะครับภาษามวย นี่เป็นคู่สุดท้ายนะ
ทีมงานสั่งนะครับ อีริกเพชรนี่ ตีอย่างเดียวเอาละครับมาดูฝรั่งตีได้หรือเปล่าที่มัดขวา
โอ้ยนะครับ
เอาละครับ
อย่าละสายตานะครับแฟนๆอย่าเพิ่งเล่นไลน์อย่าเพิ่งกดแชทครับตอนนี้ดูมวยก่อนครับ
นี่ ทางโชคจากฝรั่งเศส
ท่านอาจจะเผลอนะครับผมมีภาพช้าอยู่หน้าจอแต่ถ้าท่านพลาดท่านเผลออดดูเลยครับคู่นี้
แต่ละพลยกแรกก็ได้นับไปแล้วหนึ่งครั้งครับ ดูหุยหุกซ้าย
นะครับอีลิกฟื้นแล้ว ฟื้นแล้วแต่ว่ายังเสียวยังแข็งอยู่คุณพิเชษ
ดูครับตัว
อินทรีหน้าอกนั้นปีกหักไปข้างหนึ่งแล้วอ่ะโดนี้
หุกซ้าย
โดนี้
อ้าวปากศอก
แม่ดูเวทีทวินเวเชียนครับยั่วไปเลยครับ เวทีมาตรฐาน เดินชนแล้วเจ้าเอ็มซับซ้อน ขาไปเลขแปดครับหัวทิ่มเลยครับ ไปหนึ่งนับ
แม่แต่ว่าใจนะใจผ่านครับใจผ่าน
โอ้ โอ้โห เอาครับขาสั่นไปเลขแปดแล้วครับ
เนี่ยต้องคิดบวกครับไม่ใช่นี่ต้องคิดบวกแล้ว
เลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนเลี้ยงไว้ก่อนฝากเลี้ยงไว้ก่อนฝากเลี้ยงไว้ก่อนเอาครับ
อ่า
เอาครับได้สองนับแล้วคุณพิเชษเจ้าเอ็ม เอาเกี่ยวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเล่นลำตัว
เอา
เอาเกี่ยว
เอาสอง แม่พี่จันนี่ หัวใจ สอบผ่านครับสู้ดีครับเฉลิมพล
นี่นะครับ อย่างที่เรียนไว้ถ้าไม่นับไม่น็อกก็ท้องแตกครับแต่ว่าตอนนี้สบายใจแล้วครับได้สองนับ
ถือว่าเป็นการดูร่างกายด้วยนะครับเฉลิมพล ไปพักนอก
ด้านล่างด้านล่างด้านล่างมีกองเชียร์มาด้วยครับ ข้างบนได้สองนับสีภรรยาด้านล่างยังไม่สบายใจครับ ยังส่งใจเชียร์สามีอยู่เอาแข้งขวายาวๆ
ขวา
ขยับวางแข้งเจาะด้านล่าง
เอาตี ตี
แม่ รุ่งราวีบอกว่ายกที่เหลือขอเป็นผมได้ไหมสักยกหนึ่งอะ หัวใจสั่งมาแต่แข้งขาชักจะไม่ไปแล้วครับอีลิก เอาครับ จะเข้ามาเสียบเข่าเดี๋ยวโดนหมัดอีกครับ นี่นะครับชกแล้วสนุกนะครับเฉลิมพลหรือว่าเจ้าเอ็ม นี่อดีตแชมป์กำปั้นมวยอาชีพเหมือนกันนะครับ ชกแล้วสนุก เป็นมวยเปิดเกมนะครับโอ้โห ครับโดนเต็มพุงกะทิเหมือนกันครับ ประสบการณ์ชั่วโมงบินความนิ่งเอาตัวรอดได้ลงล่าง นี่เอาคืนไป
เอาตี ตั้งตัวซ้ายครับ
หมดยกครับหมดโอ้โห
โย
รัฐตะกพลน้องอาผมสั่งให้ลุยแล้วนะครับขณะที่ อำนาจมวยไทยก็สั่งให้ลุยเหมือนกันครับ
แต่บอกว่าตอนซ้อมมันตีกระสอบแตกไปหลายใบนะครับสำหรับเพชรจันนี่บนเวทีนี่โดนก่อนครับมันไม่แจง
อ่า
เอานี่
แต่ก็ยังไม่แน่คุณไม่เช่
เอา
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับศิลปะแม่ไม้มวยไทย
บอกชูบอกชู
อ่า
ฝรั่งเศส ดึงมาขยับแข้งขวานี่ ถือว่าเป็นการทดสอบร่างกายของเฉลิมพลด้วยครับ
ว่างๆไปเยี่ยม เอ็น เอ็กเอ็ม
เอาดู
เอ็กซ์ หน่อยครับคุณพิเชษว่างๆไปโอ้โหโดนแล้ว
สองเอา
ได้แล้ว
แรก
เปิดเกมแล้วครับเฉลิมพลเปิดเกมแล้ว
แรกอีกสนุกครับ
ควักมือเชิญชวนแล้วครับ
อ่า
หาโรงแรมบอกมาเลยอีกนายแน่นายเข้ามาเลยครับเราที่เกียจไล่นายแว อยากจะแลกแล้วครับเฉลิมพลบอกว่ามาเลย ยังใส่หน้ายังโยกครับอีริก ยังโยยวนกวนอารมณ์อยู่ครับ ลูกซ้ายอ่าครับ ยืนใกล้ๆคอยบังคอยเก็บ รอจังหวะบวกสวยๆครับ เกี่ยวจิ้มมาโอ้ย แม่ช็อตสวยๆเกิดขึ้นเยอะเลยครับ น้ำแตกจนได้ครับ เลือดซิบๆออกมาแล้วครับอีริก คุณหมอคณิตวงศ์สุรีได้ทำงานอีกแล้วครับ อย่างน้อยต้องมีสักสองเข็มครับ ค่ารักษาพยาบาลเดี๋ยวไปเอาที่ท่านผู้ว่านะครับ เข็มละหนึ่งพัน
โอ้ยเตะซ้าย
เอาโอ้ยสับศอกแม่อีริกอยากจะทิ้งทิ้งบอมแล้วนะครับ อยากจะโคมเดียวให้เฉลิมพลหลับตากำปั้น โอ้
โอ้ย
ย แม่
มีลูกศอกกลับด้วยครับ
ถ้านอกยกนี้สามหมื่นเลยครับพี่เทพ โตโยต้ามอบให้เลยนะครับ แม่สวยงามครับเมื่อสักครู่ทีรันม้วนแผ่นดิน ท้ายท้ายช่วงสุดท้ายแล้ว นี่โอ้โห โอ้โหแตกเลยครับแตกอีกต่างหากครับโอ้โห จนได้ครับสองแผล เที่ยวนี้ห้าพันแล้วครับท่านผู้ว่าครับเข็มละหนึ่งพัน เอาสามคนมาเวทีหารเลยครับพอรุ่นด้วย
ได้ของ
ท่านผู้บริหารด้วยครับ
ได้ของที่ระลึก